โอเคครับ สวัสดีครับ ทึบ วันนี้เราก็จะตรงไปยัง สวนเลี้ยงผึ้งของเราเลย แล้วทำไมไม่ยอมขุดอันนี้ออกล่ะ หมดเหรอ ไม่หมด อ่ะ โอเค ขุดออกแล้วนะครับ ก็ แล้วก็ไปยังสวนผึ้งครับ ดูว่ามีผึ้งอะไรมาใหม่ๆ โอ้ อันนี้อ่ะ อัน ต่อไปก็ โอ้โห ไม่ได้อะไรเลย เปลี่ยนเป็นอันนี้บ้างครับ เผื่อจะได้เรื่อง เราก็จะมาทำเฟรมเพิ่มกันนะ เพราะว่าหลายๆอันก็หมดแล้ว โอ้โห ได้เยอะนะครับอันนี้ มิดเดิลดีกว่า โอเค โอเค ออกมาได้แล้วนะครับ <coughs> ต่อไปแล้วก็เอาผึ้งใส่ไว้ในนี้ โอเคครับ ต่อไป ผมได้ทำฟาร์มอัตโนมัติไว้เป็น ฟาร์มแอปเปิลด้วยนะครับ เราจะเอาแอปเปิลนี้ไปไหนนะครับ แล้วก็ เอาออกมา เอามาใส่ใน นี้นะครับ squeezer แล้วเราก็จะมี sapling นะครับ จากฟาร์ม ก็เอามาใส่ใน นี้นะครับ fermenter เราใช้นี้แทนได้หรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดได้นะครับ ก็ใช้ได้ครับ แล้วก็ประหยัด fertilizer ได้นะครับ จะเห็นว่าผมทำเครื่องจักรใหม่นะครับ คืออันนี้ steel มันทำอะไรได้ ก็ ผมก็ต้องไปเปิดอันนี้ก่อน โอเค นี่ก็ลงมาจากเครื่องทำน้ำแอปเปิลนะครับ ผมเปิด วาล์วเมื่อกี้แล้วนะครับ ก็มันก็จะขึ้นมาตาม cobblestone นี้นะครับ ข้างล่างก็มี ท่ออยู่นะครับ เดี๋ยวมันก็จะมาถึงเจ้านี่นะครับ ก็รอให้น้ำสีเขียวๆนี่ biomass นี่มาถึงก่อนนะครับ ก็ทั้งเข้าทั้งออก มันขึ้นหรือลดอะ ลดลงนะครับ ช้าๆ ก็ลดลงอย่างช้าๆ ก็ empty อยู่เลย เราก็ทำฮันนี่เพิ่มไปก่อนนะครับ ระหว่างนี้น้ำผึ้ง ทำไมมันยังไม่มานะ โอเคมาแล้วครับ biomass เข้ามาทางด้านหลังนะครับ จากด้านหลังนี้ ที่ไม่เห็นมันก็ว่าผมปิดไว้ด้วย facade นะครับ ผมจะลองขุดดูนะครับ จะได้เห็นกันเลยนะครับว่า facade เป็นยังไง ขุดไม่ได้ต้องยิงครับ ยิงไม่ได้ด้วย โอเคครับ ยิงได้ครับ ท่อแตก โอเค ท่อก็แตกเลยนะครับ ก็ได้ facade กลับ <coughs> ได้ facade กลับมา ก็ทำเป็นแบบนี้ อุ๊ปส์ ท่อแตกอีกแล้ว โอเค เอา facade แปะเข้าไปได้นะครับ ก็ต้องการ marble 1อัน มาปิดด้านหลัง แล้วผมจะเดินอ้อมทำไม portable hole ก็มี โอเคครับ พอปิดไว้อย่างนี้ มันก็จะเข้ามาในนี้ ต่อไปเราต้องใช้ พลังงาน อันเล็กอยู่ไหนชุดเล็ก นี่ เราก็ต่อไปจากข้างบนเลยนะ พลังงาน ก็น่าจะทำงานแล้วนะครับ มันก็จะเปลี่ยน biomass เนี่ย ให้เป็น biofuel สิ่งที่เราไม่มีคือ Akashic Gate นะ มาใส่ตรงนี้ โอเค เราก็ต้องไปเอา Akashic Gate นะครับ โอเคครับ เราก็ใส่เข้าไปเลย โอเคครับ เราก็จะได้ Biofuel มาอยู่ในแท้งนี้ ต่อไปที่เราต้องทำคือลงไปปิดแท้งนี้นะครับ โอ้โห ลงยาก ปุ๊บ มันจะได้หยุดจ่าย Biomass น่าจะหยุดลดลงแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นเพิ่มขึ้นแทน นี่คือห้องด้านหลังนะครับ ที่ทำไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้ว แต่ผมมาทำเพิ่มนะครับ โอเค เป็นอย่างนี้ มีทางเดินข้างๆนะครับ มันไม่ค่อยทำงานนะครับ เจ้าตัวนี้นี่ มันไม่ได้ทำงานเพราะว่าอะไร ทำไมไม่มีอะไรออกมาเลยล่ะ ผมว่าเราเปลี่ยนท่อนี้ ให้กลายเป็น wooden น่าจะดีกว่า วิธีทำ wooden waterproof pipe นะครับ เราก็ทำ wooden transport pipe อย่างเดียวนะครับ แล้วเราจะใช้ประโยชน์จาก beeswax นะครับ ที่อยู่ในนี้ นี่นะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าคราฟยังไง เอาได้เลยครับ ต่อไปเราก็ใช้ wooden transport pipe นะครับ ซึ่งทำง่ายๆครับ glass ไม่มี glass wooden waterproof pipe เรามีนะครับ ไม่ต้องใช้ beeswax คือว่าถ้าเกิดเราเอา wooden transport pipe นะครับ มาต่อกับ beeswax นะครับ มันก็จะกลายเป็น wooden waterproof pipe นะครับ อ๋อ เราไม่ได้ต้องการ เจ้า waterproof pipe นะครับ เราต้องการ transport pipe ผมก็หยิบผิดนะครับ ซึ่งเรายังไม่มีเลย เราต้องกลับไปเอา เราทำเอาก็ไม่ได้นะครับ ครับเอาอ๋อเราไม่ต้องกลับไปเอาก็ได้ เรามี sand หรือเปล่า มีอยู่แล้ว sand จากในนี้ มีเยอะซะด้วย จริงๆเอามาไว้ในนี้ก่อน แล้วก็ เราเอาไปใส่ใน power furnace นะครับ เอาไอรอนออกมา เรามีไอรอนเยอะแล้วนะครับในนี้ 60 อัน คิดดูนะครับว่าจะเอาไว้ใช้ทำอะไร ได้ glass ต่อไปเราก็เอา birch wood นะครับ มา 2 อัน แล้วก็จะได้ Wooden Transport Pipe นั่นเอง ได้มา8เราใช้1นะครับ ก็เอามาแค่อันเดียว ที่เหลือก็ใส่ไว้ครับ ลงไม่ได้นะ ตรงนี้ต้องบินนะ ข้ามไปไม่อยากตกหลุม ก็ได้มาแล้วครับ Wooden Transport Pipe มาแล้วครับ แล้วก็เก็บของทุกอย่างไว้ในเชสนะครับ ผมจะเอาโอ๊กวูดนะครับ มาทำอะไรก็ดูกันละ ดูแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวครับมันยังมีไม่เยอะยังไม่ใช้ก่อนนะ เจ็บคอนิดหน่อยครับ ไม่เป็นไรครับ เราได้ biofuel เยอะแค่ไหนแล้วครับ เราเอาน้ำออกจากแทงนี้2อันนะครับ มันก็เลย biofuel ก็ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ peat ก็ใกล้หมดแล้วไปเอามาสัก5 stack เลยแล้วกันสัก4 stack เดี๋ยวต้องรีบเอา marble มาซ่อมแล้วนะครับตรงนั้น เพราะมันดูไม่ดีครับ peat นี่เอาลงไปไว้ในกล่องข้างล่างนะครับ นี่ตรงนี้ นี่ Feed the Beast เนี่ยครับ ถ้าไม่ได้ดูตั้งแต่ part แรกจะดูไม่ค่อยเข้าใจเลยนะครับ เดี๋ยวกองอันนี้ก็จะได้ peat เพิ่มแล้วนะครับ ก็ รอสักเดี๋ยวนะครับ มันคืออะไรล่ะ Bituminous peat อ๋อ โอเค เก็ต อันนั้นมันจะดีกว่าพีชนะครับ เร็วกว่าเป็น2เท่า ไบโอแมสเราก็ ไม่เพิ่มแล้วนะครับ เราก็ต้องไปเอา นี่คือ Apple Juice ก็ไม่เพิ่ม เพราะเราไม่ได้เอาแอปเปิลมา ไปเอาแอปเปิลมาก่อน ดีกว่า มันก็ต้องกำลังมานะครับ แอปเปิล เราเอาเนี่ย ไปทำไบโอแมสดีกว่า sapling อะไรเนี่ย แล้วก็ biomass ก็ไหลมาเพิ่มแล้วนะครับ แล้วทำไมแอปเปิลยังไม่มาในนี้อีกล่ะ อ๋อ กำลังมานะครับ นี่ทางนี้ แอปเปิล นี่ไม้ก็ยังเยอะไม่พอครับ ถ้าเยอะแล้ว ผมคิดออกแล้วนะครับ เราจะเปลี่ยนไม้ให้เป็นเพชรกันนะ ถ้ามันพอนะครับ แล้วก็ หรือว่าจะเปลี่ยนให้เป็นไอรอนหรือทองก็ได้นะครับ ไอรอนนี่หมายถึงเหล็กนะครับ พีชเต็มแล้วเหรอ ทำไมมันถึงกระเด็นออกมา เพราะว่าเหตุผลคือมันเต็มแล้วนะครับ ในนี้มันเต็มแล้วมันก็ให้ไปอันต่อต่อไปได้นี่ เอาออกมาครึ่งหนึ่งนะครับ เอาไปให้อันอื่นๆมั่ง ผมว่าหีบนี้ไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น อะไรเดีย ไพป์เอ็มที่ ดีกว่าครับ มันจะได้ส่งได้ทีละอันนะครับ เรื่อยๆ มันจะส่งทีละอันนะ ถ้าไพป์เอ็มที่ แล้วก็ อ้าว แล้วมันก็จะกระเด็นนะดิ แล้วผมว่าระบบนี้ไม่ค่อยดี เปลี่ยนเลย อันนี้ก็เยอะ ถอดออกมามั่งนะครับ ให้อันอื่นๆ อันนี้ก็เยอะแล้ว ให้อันนี้ อันนี้ ให้ไปอย่างนี้เลย ก็32 อัน 31 35 32 29 เป็น 34 เอารักษาระดับให้อยู่ประมาณ 30 กว่าๆ โอเค ก็กระจายกระจายกันนะครับ ระบบนี้จะดีจริงอ่ะ ระบบนี้ก็ใช้ได้แต่ว่ามัน ก็ กลัวจะล้นน่ะ อันนี้มันเข้าอันนี้บ่อยนะครับ มันจะล้นได้ เพราะอันแรกเนี่ยจะเข้ามากกว่าเพื่อน เราได้ Apple Juice เพิ่มหรือเปล่า เราก็ไม่ได้ Apple มาเยอะมากนะครับ แต่มันก็เพียงพอครับ Fertilizer นี้ เรา น่าจะต้องหาเพิ่มนะครับ ยังไงก็ตามเอา Ash ใส่ในนี้ เพราะเรามี Apatite อยู่บ้างนะครับ Apatite เราได้ Biofuel เท่าไหร่แล้วนะครับ Biomass ก็ ยังอยู่นะครับ ไม่ได้ ลดลงมากเท่าไหร่ ถ้าเกิดมันลดถึงขีดรองสุดท้ายนี้แล้ว ผมจะไปเปิด Biomass เพิ่มนะครับ อุ๊ปส์ มือไปโดนไมค์ครับ Biomass เราก็เยอะนะครับ Apple Juice ก็เยอะ เราต้องเอา sapling เพิ่มนะครับ จริงๆ sapling นี้ถ้าเอาไปหมดเลยก็ น่าจะได้นะ เอาไปครึ่งเดียวนะ ทำ biomass เพิ่ม อันนี้เรา เดี๋ยวนะอันนี้ คืออะไรเนี่ย ไอชิปเนี่ยไม่เห็นทำอะไรเลยครับ แต่ใส่ไว้ก็ดี นะครับ เพราะว่าตามที่ผมอ่านมาชิปนั้นนะครับ จะเปลี่ยนครึ่งหนึ่งของฟาร์ม ให้เป็นต้นไม้ที่โตแล้วก็เก็บเกี่ยวเฉพาะผลนะครับ แต่ว่านี่อะไรก็ไม่รู้ครับ มีโด cultivate อันนี้ดีมากครับ cultivate เพราะว่าจากอันนู้นนะครับ cultivate ทำได้เยอะ โอ้ อันนี้ก็เยอะ แต่ว่าอันนี้ต้องสร้างเฟรมใหม่ เดี๋ยวเราก็ craft frame ใหม่กันนะครับ โอ้ อันนี้ก็ได้เยอะ อันนี้ยังไม่เสร็จเลยนะครับ ได้เยอะเหมือนกันครับ ทำงานอยู่หรือเปล่า ทำงานก็ทำอยู่นะครับงาน แล้วก็เก็บพีชมา เราก็ได้พีชเยอะนะครับ กว่าตอนแรกที่เราเริ่ม ตอนนั้นเราก็ยังมีพีชน้อยนะครับ บล็อก earth เราก็มีเยอะ นะครับ เพราะว่า หลังจากวันแรกผมก็ craft ไว้เยอะ พอใช้นะครับ พอมีใช้ได้ ก็เจริญขึ้นมานะครับ ก่อร่างสร้างตัวได้ก็เป็นอย่างนี้นะครับ พอดีขึ้นมาหน่อย เราก็ไปทำน้ำผึ้งกันนะครับ Redstone Energy Cell ก็ พลังงานลดแล้วนะครับ ก็ปรับลงนะครับ กดลง คราวนี้พลังงานก็จะเปลี่ยนเป็นขึ้นลูกเดียวนะครับ แต่ว่า มันก็ไม่ค่อยเพียงพอนะครับ พลังงานก็ตอนนี้มีอยู่ประมาณ 12% ก็ยังไม่พอนะครับ น้ำนี้ก็ลดลงบ้างนะครับ ส่วน Biofuel ก็ ยังไม่เพิ่มขึ้นเพราะว่า อันนี้ต้องขึ้นสูงสุดนะครับ หรือว่าอันนี้พลังงานหมด ของ Biomass มันลดน้อยลงแล้ว ผมก็ต้องลงไปเปิด ผมลืมเอาผึ้งใส่กล่อง กลับ เอาผึ้งกลับไปใส่กล่องนะครับ ต่อไปเราก็ น่าจะได้ Biomass เพิ่มในไม่ช้า อันนี้ก็ยังมีพลังงานอยู่นะครับ อันนี้ก็ มีครับ แต่ว่าไม่มี redstone อันนี้หมดพลังงานแล้วนะครับ เราก็เปิดแค่ 5 พอครับ ให้มันพอได้พลังงาน อันนี้ก็จะลดลงนะครับ แต่ว่า ไม่รู้จะทำยังไงดีครับ ถ้าเกิด ไม่เปิดก็จะไม่ได้พลังงานแล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้ผมคงต้องอัปเกรดพีทเป็น เจ้า เนี่ยครับ ซึ่งการจะทำอย่างนั้นได้ เราต้องมี ผมคิดว่าเราจะใช้ Auto Crafting Table นะครับ เพื่อทำได้ ผมก็ปรับลงนะครับ มันได้พลังงานพอสมควรแล้ว ทำไมยังไม่ได้ Biofuel เพิ่ม ที่มันยังไม่ได้พลังงานเพิ่มเพราะว่ายังไม่ได้ biofuel เพิ่ม เพราะว่าน่าจะเป็นเพราะไม่มีพลังงาน แล้วก็เปิดพลังงานให้มันนะครับ มันจะได้ สร้าง biofuel เพิ่ม แต่ว่าพลังงานในกล่องนี้มัน ลดนะครับ ปรับขึ้นให้เยอะๆก่อนนะครับ มันจะได้ เอาพลังงาน โอเค ก็จะได้
กลับไหม
biofuel เพิ่มนะครับ นั่นนะครับ
อ๋อ
แล้วคราวนี้เราก็เริ่มปรับพลังงานลง
อ๋อได้ได้ ครับ อืมจ้ะ โอเคได้ได้ได้พี่จะออกไปข้างนอกแล้วลืมตัดโทรมาตั้ง
พลังงานก็จ่ายสัก 2นะครับ
โอเค
ต่อไปเราก็ต้องลงไปปิด Biomass นะครับ เพราะว่า ได้เยอะ พอสมควรแล้วนะครับในนั้น Apple Juice ก็ได้มาพอสมควรเหมือนกันนะครับ Apple ก็ลอยมาเรื่อยๆนะครับ งั้น part นี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ